สวัสดีครับ แอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูบ้านหนึ่งหลังในประเทศ spain นะครับ จะอยู่บริเวณทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ Minorca ในประเทศ spain นะครับ บ้านสีขาวหลังนี้เนี่ยออกแบบโดย NOMO Studio ครับ ก็เป็นหนึ่งในสตูดิโอที่โหงานสวยเยอะเลยนะฮะผมเห็นในเว็บไซต์เขานะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยมีชื่อว่า Bridgehouse ครับ ก็ในส่วนของพื้นที่เนี่ยบ้านหลังนี้ในพื้นที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะ สองพันสี่ร้อย ตารางเมตร แล้วก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ยก็อยู่ติดทะเลเลย สามารถเห็นวิวทะเลสวยๆเลยนะฮะ เขาบอกว่าฝั่งหนึ่งทางหน้าบ้านเนี่ยเป็นวิวทะเล แต่ฝั่งทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นป่านะครับ แล้วก็ด้วยความที่ลักษณะของตัวพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น slope แบบลาดเอียงลงไปนะฮะ มันก็เลยเป็นบ้านที่มีสองชั้นครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าบ้านเนี่ยขับมาถึงจอดรถเนี่ย ไอ้ตรงชั้นที่เราอยู่ตรงที่จอดรถเนี่ย ตรงจุดทางเข้าบ้านจะเป็นชั้นสองนะฮะ แล้วเราสามารถจะเดินลงไปได้ยังชั้นหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นบ้านที่กินพื้นที่ทั้งหมดสองชั้นด้วยกัน ทีนี้พอเรามามองจากแปลนเนี่ยนะครับ ผมให้ดูแปลนก่อนเลย เราจะเห็นว่าพอบ้านเขามีพื้นที่กว้างเนี่ย เขาก็เลยแผ่ตัวบ้านออกในแนวราบนะฮะ ไม่ได้ทำเป็นบ้านสูงๆในแนวดิ่งหลายๆชั้นนะครับ แล้วก็ตัวแปลนเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่เขาเอา ฟอร์มสองฟอร์มก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส กับห้าเหลี่ยมอ่า มาเชื่อมต่อกัน แต่ก็มีการบิดมุม rotate ต่างๆนะครับ ภาพที่ให้ดูอยู่เนี่ยเป็นแปลนของชั้นสองนะครับ ซึ่งก็จะเป็น ส่วนที่เราสามารถเห็นตัวฟอร์มได้ชัดเจนเลย จะเห็นว่าด้านล่าง เดี๋ยวผมไล่จากซ้ายไปขวาก็จะเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ แล้วก็เป็นห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีการบิด rotate ไอตัวฟอร์มพวกนี้นะฮะ ซึ่งมันทำให้เกิดฟอร์มภายนอกที่มีความแปลกโดดเด่นนะฮะ ในส่วนของ space ภายในเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ไอตัวฟอร์มของสี่เหลี่ยมแล้วก็ห้าเหลี่ยมที่มันอยู่เชื่อมต่อกันเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดเป็นพื้นที่ด้านในที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เวลาเราอยู่ด้านในเนี่ย พอมันมีการบิดแกนแบบนี้เนี่ย คนที่อยู่ด้านในก็จะมองเห็นวิวภายนอก ในมุมที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ในส่วนของแปลนที่บอกไปว่าด้านล่างเนี่ยมันมีฟอร์มทั้งหมดสี่ก้อน เป็น mass สี่ mass วางเรียงต่อกันนะครับ แต่เราจะเห็นด้านบนเนี่ยมันมีห้าเหลี่ยมอีกหนึ่งก้อนนะฮะ ซึ่งเป็นห้าเหลี่ยมที่แยกออกไป ไม่ได้เชื่อมต่อกันเลยนะฮะ กับไอ้ด้านล่างเนี่ยครับ ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถนะครับ ห้องเก็บของแล้วก็ laundry นะครับ ก็ส่วนซักผ้านะครับ อยากจะให้ทุกคนเห็นในส่วนของ อ่าทางเข้าบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับ เวลาเราขับรถเข้ามาอย่างที่บอกเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีก้อนอยู่ก้อนหนึ่งทางขวามือที่มีเป็นประตูเห็นนะว่าเป็นประตูโรงรถนะฮะ ต้องบอกว่ามันเป็นทางเข้านะ แต่เขาทรีตว่านี้มันเป็นด้านหลังบ้าน เราจะเห็นว่ามันค่อนข้างปิดทึบเลยนะฮะ ลักษณะของตัวกล่องต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีความทึบตันเป็นแมสตันๆ ไม่เห็นช่องเปิดอะไรเลย แล้วก็เป็นลักษณะทางเหมือนเป็นซอยแคบๆเข้าไปนะฮะ คนที่มาบ้านหลังนี้ในลักษณะของการเป็นแขกเนี่ยคุณจะไม่เห็นด้านในเลยว่า มีใครทำอะไรกันอยู่ ถือว่าสามารถสร้างความเป็น private ให้กับคนที่อยู่อาศัยภายในบ้านได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ทันทีที่เรามาดูอีกรูปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปที่เป็นด้านหน้าบ้านนะฮะ อือหือเป็นยังไงฮะ ด้านหน้าบ้านนี่คือ ต้องบอกว่าเนี่ยแหละคือเป็นมุมขายของเขาเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เราจะเห็นถึงฟอร์มที่ผมบอกไปว่า พอฟอร์มของสี่เหลี่ยมจัตุรัส กับห้าเหลี่ยมเนี่ยมันมีการเชื่อมต่อกัน แล้วมันมีการบิดแกนกันเนี่ย exterior ด้านนอกเนี่ยเออมันดูน่าสนใจมากๆ แล้วก็มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวชั้นสองด้วยนะ ชั้นหนึ่งเองมันก็เกิดจากสี่เหลี่ยมแล้วก็ห้าเหลี่ยมเหมือนกันนะฮะ มันมีการซ้อนกันอยู่ จริงๆมันเป็นเพียงแค่ geometry form สองฟอร์มเนี้ย แต่ว่าบิดไปบิดมาแล้วก็พอมันเชื่อมต่อกันมันก็เกิดให้บ้านเนี่ยมันมีฟอร์มที่ดูโดดเด่น แล้วก็พิเศษขึ้นมาได้นะครับ จุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูเลยก็คือพื้นที่ตรงกลางของชั้นหนึ่งเลยครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่โล่งๆ เป็น semi outdoor นะฮะ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหัวใจหลักของบ้านหลังนี้เลยนะครับ ต้องเล่าก่อนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นบ้านพักตากอากาศนะ แล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยเวลาที่เขามาพักที่บ้านหลังนี้เนี่ย เขาก็อยากที่จะสัมผัสกับอากาศอบอุ่น ของประเทศ spain นะฮะเขาก็เลยเลือกที่จะใช้ชีวิตให้เวลากับการอยู่ outdoor อยู่ด้านนอกเยอะมากๆ สถาปนิกเองก็เลยออกแบบพื้นที่เนี่ยฮะจะเห็นว่ามันเป็น semi outdoor ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ outdoor แล้วก็เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำเออซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่อยากจะให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยมารวมตัวกันอะทำกิจกรรมด้วยกันเขามีการทำครัวภายนอกไว้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็จะเห็นว่ามันมีที่นั่งอยู่ สามารถจะมานั่งชิลบริเวณตรงนี้ได้นะครับ อาจจะเป็น feel อาบแดดรับลมก็ได้ ด้านหน้าเนี่ยมันเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มุมมองนี่มันจะมองเห็นทะเลเลย ในขณะที่ด้านหลังเนี่ย ก็จะเชื่อมต่อไปยังกับพื้นที่สวนของเขานะครับ ซึ่งมันจะมีมุมหนึ่งเป็นภาพที่ผมรู้สึกว่าสวยมากๆ แล้วก็จริงๆผมเลือกหยิบบ้านหลังนี้มาเล่าเพราะเพราะมุมเนี้ยคือมันจะเป็นมุมสวนที่มันมีต้นมะกอกอยู่ มุมนี้รู้สึกมันดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะฮะ ทีนี้นอกจากส่วนพื้นที่ตรงกลางของชั้นหนึ่งตรงเนี้ย ที่มันอยู่ข้างใต้ mass เนี่ยเราเห็นว่าอย่างที่เขาบอกนะมันเป็นพื้นที่ semi outdoor ที่มีความสำคัญมากๆ เขามีการทำพื้นที่ semi outdoor แบบนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือบริเวณมุมขวา ของชั้นสองนะฮะเราจะเห็นว่า มันเป็นส่วนของ mass ที่มันกลวง แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีทำเป็นที่นั่ง เออซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยสามารถจะออกมานั่งชิลได้ แล้วก็มุมนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับพื้นที่ชั้นสองภายในด้วยนะครับ เหมือนกับว่า ตื่นเช้ามาอยากจะออกมานั่งเล่น นั่งกินกาแฟ กินข้งกินข้าวอะไรมุมนี้ได้เลย เป็นบ้านหนึ่งหลังที่เขาต้องการที่จะสร้างให้มันเกิดพื้นที่ semi outdoor แบบนี้ฮะเพื่อที่จะให้คนเนี่ยสามารถออกมาสัมผัสกับอากาศอันอบอุ่นภายนอกได้นะครับ ไม่ได้อยู่แค่ภายในบ้านอย่างเดียว มาดูกันต่อที่ facade ด้านนอกกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าการออกแบบ facade ภายนอกเนี่ยก็มีการอิงกับรูปแบบของบ้านดั้งเดิมที่อยู่บนเกาะ Minorca นะครับ ก็จะเป็นบ้านสีขาวเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็เป็นหลังคาสูงนะฮะ ซึ่งงานออกแบบของสถาปนิกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นผนังสีขาวก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นผนังสีขาวทั้งหมดนะฮะ มันจะมีเป็นแถบแถบหนึ่งนะฮะที่มันจะอยู่ตรงกลางอ่ะเยื้องลงมาด้านล่างหน่อยนะครับ แถบตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ยเฮ้ยมันเป็นบานเลื่อนที่เปิดปิดได้ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเอ่อเป็นแผงอลูมิเนียมเจาะรูฮะที่เขาเอามาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นบานเลื่อนอย่างที่บอกเปิดปิดได้ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากการที่เป็นบ้านพักตากอากาศด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยู่เรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญนะฮะ เขาก็จะปิดตรงนี้สนิทเลย เหมือนกับว่าซีลบ้านนี้ไว้ เออ ให้บ้านนี้มันปิดทึบไปเลยนะฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พอมีคนมาอยู่ปุ๊บ สามารถจะเปิดออกได้ แล้วก็จะเห็นเลยว่าเออด้านในเนี่ย มันเป็นหน้าต่างกระจกนะ ทีนี้ลองคิดภาพตามว่าเออสมมุติ เรามาอยู่จริงๆแล้วเนี่ย เราก็คงจะเปิดกระจกภายในแหละ เพื่อให้ลมมันถ่ายเท แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดกระจกแล้วเนี่ย มันร้อนเกินไป หรือว่ามันโป๊เกินไป เพราะว่าคือเราไปพักแบบเนี้ย เราก็คงชิลๆอะนะ ใส่เสื้อพงเสื้อผ้าบ้างไม่ใส่บ้างอะไรเงี้ย อาจจะเดินโป๊ร่อนจ้อนอะไรกันนี้ไปนะฮะ ถ้าอยากจะเพิ่มความเป็นส่วนตัว ก็สามารถจะเอาแผงอลูมิเนียมเนี่ยปิดกั้นมาได้ ข้อดีก็คือตัวแผงเนี่ย อย่างที่บอกมันมีการเจาะรูไว้นะฮะ ลมก็ยังสามารถถ่ายเทได้ แล้วก็มันช่วยกรองแสงแดดได้ด้วยนะฮะ ลดความร้อนที่จะเข้าสู่ภายในตัวบ้านได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมองเห็นข้างนอกด้วย ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้มองเห็นแบบเคลียร์ๆชัดเจนนะแต่มันก็ยังเห็นอยู่นะครับ ถือว่าตัวแผงกั้นเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันที่น่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็ตัวแผงเนี่ยอย่างที่บอกมันช่วยในเรื่องของการลดความร้อนเรื่องของการประหยัดพลังงานได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วสถาปนิกเองเนี่ยเขาก็มีการเขียนไว้ในข้อมูลเลยว่าเขาค่อนข้าง concern เรื่องนี้นะฮะ ในตัวของกระจก ที่เขาใช้ในบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเลือกใช้เป็นกระจก low E ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกระจกที่เออมันสามารถลดความร้อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านได้ด้วยฮะ ทีนี้หนึ่งความน่าสนใจที่ต้องเล่าต่อก็คือ facade ด้านหน้าฝั่งทางด้านหน้าบ้านเนี่ยนะฮะโอเคมันมีแผงอลูมิเนียม ทีนี้พอเราย้อนกลับไปทางด้านหลังบ้าน ก็คือเป็นมุมที่ผมโชว์ให้ดูตอนแรกนะที่เวลาเราจอดรถ แล้วก็เราจะเดินเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามุมเนี้ย ผนังมันค่อนข้างทึบตันอ่ะ มันไม่ได้มีช่องเปิดอะไร มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวแผงอลูมิเนียมมาปิดกั้นอะไรนะฮะ มันก็เปลืองเปล่าๆนะ แต่ว่าสถาปนิกเองเนี่ยเขามีการออกแบบ ที่ทำให้มันเกิดการเชื่อมโยงต่อกันครับ ก็คือเราจะเห็นว่าผนังฝั่งนี้เนี่ยเฮ้ยมันก็มีไอ้แถบตรงกลางที่เยื้องมาด้านล่างหน่อยๆนะ แต่มันไม่ใช่แผงอลูมิเนียมนะ เขาใช้วิธีการเล่น texture เอาครับ เพื่อให้มันมีความแตกต่างกับผนัง คือพอเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า เออ ไอตัวเส้นแถบตรงนี้เนี่ย มันเชื่อมต่อกันทั้งด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง detail นะที่ทำให้งานออกแบบ exterior ภายนอกเนี่ยดูลงตัวครบเป็นเรื่องเดียวกันไปเลยนะฮะ นอกจากนั้นฮะเดี๋ยวเราไปดู interior ด้านในกันบ้างนะครับ ตัว interior เนี่ยเขาก็อยากจะให้มันมีความแตกต่างจากด้านนอกที่มันเป็นขาวไปทั้งหมดแล้วนะฮะ ภายในเขาก็เลยมีการใช้วัสดุแล้วก็โทนสีที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างในส่วนของพื้นเนี่ยก็เป็นหินขัดโทนสีเทานะครับ ในส่วนของฝ้าเพดานเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นสีเขียวพาสเทลนะ เออ ก็ดูสวยแปลกตาดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของฝ้าเนี่ยมันก็จะมีการเล่นระดับนะ มันเป็น slope เอียงขึ้นไปบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็พอมันไปรวมกับตัวฟอร์มของบ้านที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาเจอกับห้าเหลี่ยมเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นเหลี่ยมมุมเป็นอะไรต่างๆ ซึ่ง space ภายในก็จะค่อนข้างมีความแบบว้าวในหลายๆ mass คือพอเราเดินไปอยู่ในหนึ่งห้อง เราก็จะรู้สึกได้ถึง space ที่มันอ่ะพอ mass ก้อนนี้ space เป็นแบบนี้ mass อีกก้อนหนึ่งมันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปนะฮะคือสถาปนิกเองเนี่ยก็อยากที่จะให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยเกิดความรู้สึกเซอร์ไพรส์กับทุกๆ space นะครับ แล้วก็มีการใช้ไม้ด้วยก็จะเป็นไม้โทนอ่อนนะฮะ เขาก็จะใช้ที่บริเวณประตูบานของตู้เสื้อผ้า บานของตู้บริเวณครัวนะครับ แล้วก็ในห้องน้ำด้วยก็มีเหมือนกันนะฮะ ในส่วนของกระจกเนี่ยกระจกในห้องนอนทุกๆห้องเลยเนี่ยเขาก็จะเลือกเป็นกระจกบานใหญ่เลยนะฮะเพื่อให้สามารถจะมองเห็นวิวภายนอกได้ชัดเจนนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แสงธรรมชาติก็เข้ามาได้เยอะด้วยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยฟังก์ชันทั้งหมดเขาจะมีห้าห้องนอนเลยนะครับโดยที่ชั้นสองเนี่ยมันจะเป็นส่วนพื้นที่อย่างที่เราเห็นกันว่าเป็นพื้นที่กว้างเลยนะสี่เหลี่ยมกับห้าเหลี่ยมเนี่ยมาเชื่อมต่อกันเป็นพื้นที่กว้างเลยพื้นที่ชั้นสองเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบให้มันเป็นลักษณะเหมือนอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดที่เป็น Open Plan นะครับก็คือจะมีครบเลยหนึ่งห้องนอนแล้วก็มีส่วนของ living กินข้าวมีครัวนะครับคือเจ้าของบ้านก็เนี่ยสามารถจะมาอยู่บริเวณตรงนี้ได้เลยเหมือนเป็น master หลักๆเลยนะฮะแล้วก็อีกสี่ห้องนอนที่เหลือเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นล่างนะครับโดยที่ก็จะแยกเป็นส่วนๆไปแล้วอ่าไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับแล้วก็จะมีหนึ่งห้องนอนที่แยกออกไปเลยก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนที่อยู่ไอ้ตรงส่วนก้อนของที่จอดรถนั่นแหละอ่า guest ก็สามารถที่จะมาพักได้นะครับนี่ก็คือภาพรวมของ Bridgehouse นะครับที่ออกแบบโดย NOMOStudio นะครับก็ถือว่าเป็นบ้านหนึ่งหลังที่ผมว่าเออ นอกเหนือจากความสวยงาม แล้วก็ฟอร์มที่มันดูมีความแบบคือแปลกโดดเด่นแล้วแหละ ผมคิดว่าความพิถีพิถันในงานดีไซน์ของสถาปนิกที่เราเห็นในหลาย ๆ จุดเนี่ยเออมันยิ่งทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันดู perfect มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่ลืมที่จะคิดถึงฟังก์ชันความเป็นบ้านพักตากอากาศนะว่าเออเจ้าของต้องการอะไร และมีอะไรที่สามารถจะช่วยเพิ่มให้ได้บ้างทั้งในแง่ของความปลอดภัย หรือว่าความ sustainable eco friendly นะฮะที่เป็นเรื่องของการลดการใช้พลังงานต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ผมว่านักออกแบบก็มีการคิดแบบรอบด้านเลยทีเดียวนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปดูบ้านที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ แอบบอกแบบ อี พี นี้ก็ไปก่อนแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel Gapthanavate ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ